แต่เราเดี๋ยวไปทางนี้ก่อนเราไปจุดชมวิว
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
เจดีย์กลางน้ำนะครับ บ้านหัวแหลมก่อน แล้วตอนนี้เพื่อนๆเราอยู่ตรงแหลมนะครับก็คือทั้งซ้ายและขวาจะเป็นทะเลนะครับ
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทจันทบุรี 50 คุณจะถึงจุดหมาย
โอเคครับอีกประมาณ300 เมตรใช่ไหม เราตรงไปก่อนเนาะ น่าจะทำเป็นที่จอดรถให้นะ
น่าจะจอดตรงนี้ป่ะ
เนี่ยเพื่อนๆเพราะมันเนี่ยแค่นิดเดียวเองเนี่ย ผมอยู่ตรงสีฟ้านะครับ จะเห็นเจดีย์กลางน้ำเนี่ยจอดได้ทางแถวนี้
บริการห้องน้ำ 5 บาท
มีร้านอาหารด้วย
จอดตรงไหนดี มีที่จอด
ซ้ายก็ได้
จอดรถกรุณา
เข้าห้องน้ำก่อนนะมีห้องน้ำ5 บาทนะครับ ขอโทษนะเพื่อนเพื่อนๆครับคือไม่มีคนนะแต่ผมขออนุญาตถ่ายให้ดูนะเพราะตอนนี้เราได้ยินเสียงทะเลด้วยนะ ไม่มีคนนะครับมีแต่พวกเรานะเป็นขอโทษนะครับเป็นห้องส้วมนะครับแต่มีที่ฉี่ด้วยที่เห็นวิวทะเลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายดู อันนั้นไงเจดีย์กลางน้ำเห็นป่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่เหรอ
ใช่
อ๋อ
ช่วยด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ
เจดีย์บ้านหัวแหลม
เดินไปทางไหนอ๋อนี่ทางนี้เดินเข้าทางนี้
ไม่รู้คนจะมา แดดเปรี้ยงประมาณนี้แบบสี่
โอ้สวยอ่ะไม่มีคนเลย
เฮ้ยสวยอ่ะ
ไม่เป็นไรเอามาเที่ยวได้นะครับก็กลางวันก็จะถ่ายรูปสวยหน่อยนะตรงนี้ไม่มีค่าผ่านประตูนะครับเดินมาเที่ยวได้นะ วันนี้เราโชคดีนะจะได้เห็นเป็น คือ เขาไม่ได้จมน้ำนะครับเจดีย์ยังอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะฮะ เดินให้สุดเลยนะครับโอ้ตอนแรกคือเราไม่เคยมาเนาะ เรานึกว่าแบบว่าเดินไปดูได้ เจดีย์นะครับสุดแค่นี้นะครับเพื่อนๆนี่ผมขออนุญาตนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้จะตั้งขาตั้งกล้องได้ ลมดีมาก ตรงนี้จะมีจุด ถ่ายรูปนะ แต่ตรงเนี้ยต้องว่า
เนี่ย ถ่ายตรงนี้ดีกว่า
ใช่ต้องว่าถ่ายตรงเนี้ยมันจะเห็นเจดีย์ชัดกว่าเนาะ
รูปสวยๆ
เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันนะครับ
นี่ที่ต่อป้าย
ตรงนี้ก็มีร้านอาหารบริการเยอะแยะนะครับ โอเคเรามานั่งกินข้าวนะครับสั่งอาหารไปแล้วนะสั่งกะเพราทะเลนะครับผมตรงร้านตรงใกล้ๆกับทางลงไปดูเจดีย์กลางน้ำนะครับ โอเคครับเราก็ได้เป็นกะเพราทะเลไข่ดาวนะกุ้งจริงปลาหมึกจริง
แรง
ไข่ดาวนะ ขนาดพอจุ๋มจิ๋ม